อ่ะ สวัสดีค่ะ มาดูสาวสวย ง่วงนอน คุณแม่ลูกดก ไหนดูหน่อยสิลูก หนาฮักขึ้นอย่างเดยวนี่คนนะทำความสะอาดค่ะ พูลิเซีย นั่งทั้งรถเนาะคนเลี้ยงเขาได้นี่ เจ้าของรถนี่แหละเลี้ยง คือแบบให้กินข้าวเนาะค่ะเนาะแบบบ่แม่นว่าเลี้ยงแบบจริงๆจังๆก็ให้กินข้าวดูแลอย่างดีล่ะ ลูกดกดกดกลูกหลายรุ่นแล้วเด้นี่ หูความนิสัยดีขึ้นอย่างนี้กะได้เลย ปูลิเซียไปปะบราว่า โอ้ยทำความสะอาดเชื่อค่ะ ขาสีฟ้า ขาสีฟ้าเลยทีล่ะ บราว่าเลย ไหนดูสิ บ่มีซื้อเนาะค่ะเนาะเพราะว่าบ่ได้เอิ้นซื้อเขาเพราะว่ากะเลี้ยง เบิ่งตีนใช่เบิ่งตีนเด้อตีนหนูนี่ ตีนด่างมีความสวยงามมาก ให้แม่ดูเท้าหน่อยลูก โอ้ยกลางขาเนาะทุกขาได้เนาะ แสดงให้เบิ่งผลได้เด้อค่ะ เก่งจังเลยหนู บราว่าเลย เจบราว่าเลย ดีนะเขาบ่หายเขาหักมึงอยู่นะ เจ้าของรถเขา ให้อาหารกินค่ะ ขาด่างโอ้ยแมวขาด่างฉลาดฉลาดมึงโอ้ยกลางขากลางเนี่ยตลก ปราว่าเลย <laughs> คนนะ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  บราว่าบินบะ บราว่าดีค่ะ เฮ็ดให้เบิ่งค่ะเฮ็ดให้เบิ่ง เก่งค่ะ ลูกดกดกลูกไปใส่ลูกมัน ฮู้ความคือหยังนี่เนาะ แมวสามสีเด้เนี่ย วาสนามันก็ดีอยู่ ป่วยบ่ป่วยเนาะ เห็นบ่ ธรรมชาติกินหน่อย ไหนดูสิลูก พิคโคล่า ไหนดูหน่อยสิ ดูขาหนูหน่อยสิ โอ้ย ขาด่าง <laughs> ขาด่างๆ ดำๆ ฮู้ความคือหยังนี่ ขาด่างๆ ดำๆ ฮู้ความคือหยังนี่ ไหนดูสิ เสร็จหรือยังลูก เสร็จยัง ไปแล้วนะ ไปแล้วลูก ไปแล้ว พิคโคล่า เจ้า เมียว บิมบา เมียว เจ้า เมียว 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 เจ้าก่อนลูก เจ้าก่อนเร็ว เอ๊ะ จิกะ แล้วเลยหนู สิไปแล้วเด้ เจ้า เจ้าเนี่ย เจ้าก่อนนะ เว้ย แต่กี้บ่ทำความสะอาด ย่านฮ้ายให้ ขาชี้ผ้าบัดหนึ่งเนาะ โอ้ย ขากวยหลังบ่เนาะ คำแพง ความสามารถพิเศษ <laughs> อ๋อ มันต้องใกล้จังซี่ติลูก บิมบา เมียว เจ้า เมียว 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 พอแล้ว แม่จะไปเหรอ ไปแล้วเนอะ เช้ากันเร็ว เช้ากันเร็ว จิกกะ ไปแล้ว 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 ทำความสะอาด เจ้า จิกกะ มาด้วยกัน มาด้วยบีบี เมียว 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 จิกกะ โอ้ยเนาะ ไปแล้วค่ะ เดี๋ยวก็บ่อยากกวนปานใด บิมบา บิมบา เจ้า เช้ากันลูก เช้ากัน บ่ เฮ็ดความสะอาดต่อเซ้ย ไปแล้วค่ะ